ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง สู้ผู้สุคนนะครับ อ่ะมื้อนี้มา ตามหวยรัฐบาลไทยคือเก่าแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพี่น้องทุกคนนะครับ ของวันที่หนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่ง อ่าพฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหกกันนะครับเดือนพฤศจิกายนนะเด้อพี่น้องสี่ของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ ของอชมพู่นะครับอชมพู่ นะครับเลขดับนะครับ เลขดับ นะครับเลขดับ เลขดับเอาอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เลขดับบนล่างนะครับบนล่างนะครับเด้อ อ่ะดับบนล่างอ่ะ เลขดับบนล่างก็แล้วกันนะครับ บ่เอาเลข ไม่น่าลงทุนนะครับ เอฟ ซี บ่เบิ่งให้นะครับเอาต้องเป็นเลขดับบนล่างนะครับ ดับสนิทกันนะครับงวดที่แล้วนะครับ อ่ะ จะหาหลักฐานให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ ดับงวดที่ผ่านมานะครับ ดับอยู่กันนะครับ อ่ะรอสักครู่นะครับ อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดับงวดที่แล้วนะครับ เลขดับงวดที่แล้วบนล่างนะครับบนล่างนะครับ เอาอยู่นะครับผม หวยออก กลางบน สี่สี่หกนะครับ สี่สี่หกข้างบนนี้ไม่มีนะครับดับเอาอยู่นะครับทั้งหมดจะมีอยู่อ่าสามสามเก้าเก้าคู่นะครับ เก้าคู่งวดที่ผ่านมานะครับ เก้าคู่ไม่มีเลยนะครับดับเอาอยู่นะครับ คือเลขบนาลงทุนนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมดับสองเอาอยู่นะครับงวดที่แล้ว เอาอยู่กันนะครับ ส่วนล่างนะครับ ส่วนล่างดับทุกหลักเก้านะครับเก้าไม่มาจริงๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหมดจับคู่นะครับเรียกดับที่จับคู่นะครับที่บ่มาหมดที่แล้วก็มี อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ สามห้าสิบห้าสิบห้าคู่นะครับสิบห้าคู่ นะครับสิบหกคู่พอดิบพอดีงวดที่แล้ว ดับเอาอยู่สิบหกคู่เฉพาะล่างนะครับเฉพาะล่างเอาอยู่นะครับหกสี่นี่ก็เป็นบนนะครับบ่เกี่ยวกันนะครับ สรุปแล้ว ดับบนเอาอยู่ดับล่างก็เอาอยู่นะครับ คือหมายความว่าเลขที่ไม่น่าลงทุนคือเลขลดต้นทุนลงเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ถ้ามีในนี้งวดที่ผ่านมา อ่ะบ่เข้าแม่นอีหลีครับบ่เข้าอีหลีบ่มาอีหลีนะครับ เอางวดนี้มาเบิ่งกันจะมีตัวใดกันนะครับ จะมีตัวใดกันนะครับ เอาอยู่นะครับดับเอาอยู่นะครับ อ่ะงวดนี้นะครับงวดนี้โอ้ยลมแห้งนะพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ นะครับ งวดนี้ อ่า ดับหลักหน่วยบนนะครับ ดับ หลักหน่วยบนนะ ดับบน เฉพาะหลักหน่วยนะครับ นะเฉพาะหลักหน่วยเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ดับบนเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ดับกันที่แปดนะครับหลักหน่วยถ้าติดหลักหน่วยบนนี่บ่ต้องจัดเลยพี่น้อง เอฟ ซี หรือจัดกับ ให้ลดต้นทุนลงนะครับ ลดต้นทุนลงนะครับคือจะบ่ให้เล่นหลายนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดับหน่วยบนแปดนะครับดับหน่วยบนแปดเอาทีนี้ว่าเบิ่งจับคู่นะครับ ดับคู่บนนะครับดับคู่บนนะครับ มีตัวใดแน่ฮะดับคู่ คู่บนนะครับ ดับคู่บนไม่กลับนะครับบ่กลับเด้อพี่น้องบ่ต้องกลับนะครับ ดับคู่บนนะครับถ้าพี่น้อง มีในนี้ก็ให้ อ่า ลดต้นทุนลงนะครับ นะครับผม อ่ะมาเบิ่งกันนะครับทั้งเบิดจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับงวดนี้มีสิบตัวนะครับมีสิบตัวนะครับ มีสิบตัวมีตัวไหนบ้างมาเบิ่งกันนะครับ ดับเฉพาะหลักหน่วยบนนะครับ แปดนะครับ ถ้ามี ในนี่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ลดต้นทุนลงนะครับก็มี นะครับ เจ็ดศูนย์ ห้าสองนะครับ หกหนึ่งนะครับให้ลดต้นทุนลงได้พี่น้องเด้อนะครับ หกหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็ ไปกันยาวเลยพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดห้า สี่ห้า สามสี่ ศูนย์เก้า สามหก สองเจ็ด และเก้าห้า นะครับนี่ครับ เลขดับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เฉพาะหลักหน่วยบนนะครับ ดับคู่นะครับดับคู่บนนะครับ เจ็ดศูนย์ห้าสองหกหนึ่ง เจ็ดห้า สี่ห้าสามสี่ศูนย์เก้า สามหก สองเจ็ดเก้าห้าถ้ามีในนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ โยโย่ไว้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ลดต้นทุนลงนะครับ ไม่ต้องเอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี คือลดต้นทุนลงเด้อนะครับ อ่ะหาไม้บรรทัดอยู่เสนบัตรพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ โอเคเจอแล้วครับผม นะครับ เอาทีนี้มาเบิ้งอ่าล่างกันนะครับ พี่น้องคงจะเห็นกันเข้าใจกันแล้วนะพี่น้องเนาะอ่ะเข้าใจกันแล้ว นะเฉพาะบนนะครับเฉพาะบนเห็นบ่ครับพี่น้องเฉพาะบน นะครับ ดับ เลขดับบนล่างนะครับ บนพันไปนะครับบน หลักหน่วยนะครับถ้าติดหลักหน่วยนี่บ่ต้องจัดเลยพี่น้อง เอฟ ซี ให้ลดต้นทุนลงนะครับส่วน ส่วนที่เรียกดับคู่บนกะมีทั้งหมดมีอยู่สิบคู่นะครับเอาทีนี้มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ อาจจะเต็มหน้ากระดาษกันแน่เลยพี่น้องเพราะว่าบนสิบคู่ ล่าง นะครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่าสามสี่สิบสองคู่นะครับข้างล่างสิบสองคู่งวดนี้นะครับ นะครับ อ่ะดับล่างทุกหลักนะครับดับล่างนะครับ ดับล่างเด้อนะครับ ดับล่างทุกหลักนะครับ นะครับดับล่างทุกหลักนะครับ นะครับ ดับล่างทุกหลักนะครับบ่ต้องเอาเลยพี่น้อง เอฟ ซี อ่าถ้า เอฟ ซี จัดไปแล้วก็ให้ลดลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือ เลขบ่มานะครับเลขบ่มาคือเลขดับนะครับ เอฟ ซี บางท่านไม่มีเลขดับในกองฉลากอ่ะก็คอยเบิ่งกันนะครับงวดที่แล้วเอาอยู่นะครับงวดที่แล้วไม่มีจริงๆนะครับ นะครับหนึ่งนะครับดับทุกหลักนะครับ เอาล้านเปอร์เซ็นต์กันไปเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ล้านเปอร์เซ็นต์กันไปเลยนะครับหนึ่งไม่มาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วย หลักร้อยไม่มีวสันนะครับอ่ะของเอาอาจารย์ชมพู่นี่เอาอยู่นะครับพี่น้องเอาอยู่เอาอยู่ทุกงวดเลยนะครับ มาเป็นปีแล้วพี่น้องมาเป็นปีแล้วเอาอยู่นะครับ ไม่เคยพลาดนะครับดับอยู่ตลอดนะครับ อ่ะจับคู่นะครับจับคู่ล่างนะครับ ดับคู่นะครับ อ่ะดับ คู่ล่าง ไม่กลับนะครับ บ่กลับเลยพี่น้องบ่ให้กลับนะครับ ถ้าพี่น้องซื้อแล้วนี้ครับ หมายถึงว่า ดับตรงๆนะครับดับตรงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะคันคันเขาตัวกลับถือว่าบ่ดับนะครับถ้าตัวตรงดับเอาอยู่นะครับพี่น้อง ทั้งหมดมีอยู่สิบสองคู่อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ สิบสองคู่ นะครับหก นะครับหกคู่ห้าคู่อ่ะไปกันนะพี่น้อง คำนวณกันว่ามันจะเบิดกันบ่พี่น้อง เอฟ ซี ห้าเจ็ด นะครับ หกแปด แปดศูนย์นะครับถ้าติดในนี้ไม่ต้องเอาเลยพี่น้อง เอฟ ซี ไปกันนะครับ แปดห้า นะครับแปดห้า เก้าสี่นะครับถ้าติดเก้าสี่ก็บ่เอาเลยพี่น้องเด้อ ให้ลดต้นทุนศูนย์สอง ศูนย์สองก็ลดลงไป สี่หกออกแล้วไม่มาแน่วาสันนะครับ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้า อ่ะเจ็ดเก้านะครับพี่น้องอีกสี่โอ้ยเนาะ นะครับ เก้าเก้านะครับ นี่ครับไม่มาแน่นอนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผม สิบสองคู่นะครับ อ่า หนึ่งสองสามสี่สามสี่สิบสองไอ้สี่ สี่สี่สิบหกนะครับสิบหกคู่นะครับ สิบหกคู่ไปกันเลยพี่น้องหกศูนย์ นะครับ เจ็ดสาม สามศูนย์ แปดแปด ศูนย์ศูนย์ สองสามนี่ครับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้แล้วก็ดึงภาพออกมาเบิ้ง นะครับขยายภาพเบิ้ง นะครับว่ามาตัวใด ที่ไม่น่าลงทุนนะครับ นี่ครับ อ่ะงวดต่อไปนะครับงวดต่อไปอาจจะ แยกบนเป็นบน แยกล่างเป็นล่างคนละใบ สำหรับมื้อนี้เอาไปร่วมกันนะครับ เพราะว่ามันเต็มหน้ากระดาษไปนะครับ หลายเท่าได้ยิ่งดีพี่น้อง เอฟ ซี จะลดต้นทุนลงนะครับ เรียกดับนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้เข้าใจได้พี่น้องเด้ออ่ะ เรียกดับเอาอยู่นะครับ ดับบนล่างเอาอยู่ทุกงวดนะครับ